ความทุกข์ของชาวบ้านหลังจากที่น้ำลดนั้นจริงๆแล้วมากมายเหลือเกินครับ แต่คนทั่วไปจะไปสนใจช่วงที่น้ำท่วมมากกว่า แต่ที่จริงแล้วตอนน้ำลดเนี่ยสร้างปัญหามากมายเลยจริงๆครับ อันดับแรกก็คือเรื่องของโคลนที่มาจาก ทรายเนี่ยนะครับที่น้ำเนี่ยบ่าเข้ามา แล้วผสมกับสิ่งสกปรกที่อยู่ในเมือง ต้องรีบจัดการทันทีนะครับ ไม่เช่นนั้นแล้วมันผสมกับสิ่งสกปรกมากมายทำให้เกิดโรคร้ายมีผลต่อสุขภาพได้แน่นอน ถ้านั้นไม่พอโคลนทรายกับน้ำเนี่ย พอท่วมเข้ามาแล้วเนี่ยมันกัดเซาะอาคารครับ บางอาคารเนี่ยอาจจะมีปัญหาที่ฐานรากได้ ดังนั้นไม่ว่าท่านอยู่บ้าน1ชั้น2ชั้นหรือ3ชั้น ผมแนะนำเลยครับ ต้องรีบตรวจสอบเรื่องความปลอดภัยครับ ไม่ฉะนั้นแล้วระยะยาวอาจจะมีอันตรายได้ และข้อที่3เนี่ยเวลาเขาทำความสะอาดกันเนี่ยเขาฉีดไล่โคลนกัน สุดท้ายไปไหนครับ ไปลงท่อระบายน้ำกลายเป็นว่าโคลนซึ่งทรายเท่านั้นแหละครับ จะไปอุดตันท่อระบายน้ำ และเวลาฝนตกอีกทีหนึ่งคราวนี้น้ำท่วมง่ายกว่าเดิมครับ ดังนั้นช่วงที่น้ำลด พวกเราทุกคนต้องช่วยกันครับ เพราะมีปัญหาไม่ได้น้อยกว่าช่วงน้ำท่วมเลย